ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ค่ะ ค่ะหลังศาลานะคะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่พระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
หอมอบอวลด้วยกลิ่นของดอกไม้หอมนะคะ
พิธีแห่พระอุปคุต งานจะมีตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่
ซึ่งเป็นสิ่งสักการะบูชา
13 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ
องค์อุปคุตนั่นเองค่ะค่ะ
ปราสาท เขาเรียกว่าทะเลทุงนะครับ
ทุกหน้าตามีแต่รอยยิ้ม ฮังไก่อันนี้เราเรียกว่าฮังไก่นะคะฮังไก่ซึ่ง จะเป็นปราชญ์และก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นภูมิปัญญาของชุมชน วันนี้ รังสรรค์มาเพียงเป็นตัวอย่างแต่วันพรุ่งนี้ทุกท้องถิ่นจะต้องมีอย่างน้อย10คู่นะคะค่ะ นี่คือศูนย์รวมศรัทธาแห่งองค์พระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยางของ111หมู่บ้านของพวกเราค่ะโดยการนำของท่านนายอำเภอแววตานรพัฒน์พ่อเมืองกำมะลาไสยคนที่37ค่ะ ด้วยความขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย มีแต่รอยยิ้มรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขนี่คือศูนย์รวมศรัทธาจริงๆ เราพี่น้องชาวกำมะลาไสยขอต้อนรับท่านล้วนชื่นบานอิ่มโอกาสและวาสนาการรอคอยการส่งเสริมเติมปัญญาท่านเมตตาห่วงใยไฟการุณท่านผู้ว่าทั้งท้องถิ่นท้องที่หัวหน้าส่วนร่วมกันด้วยส่วนราชการช่วยเพื่อพี่น้องต้องเกื้อหนุนรวมคนดีมาต้อนรับสารสืบบุญชาวกำมะลาไสยชาวกระสุนกราบขอบคุณท่านประธานพร้อมกับส่วนราชการทุกส่วนราชการค่ะ เราจะรอให้ขบวนจบก่อน